เดี๋ยว เลยมาตรงนี้ อันนี้กวักใบโพนะคะเนี่ย กวักใบโพ เอากระถางคุดซ้อนมาแอบไว้ตรงนี้หนึ่งกระถางนะคะ น้องออกดอกใหม่ขาวสะอาดสดใสเลย หอมฟุ้งเชียว ถวายเป็นพุทธบูชาเลยนะคะ วันนี้วันพระ ถวายดอกไม้สีขาว เป็นพุทธบูชาบนต้นเลยค่ะ ถวายบนต้นได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปตัด กิ่งก้านเขา สามารถน้อมจิตถวายดอกไม้บนต้นได้เลยค่ะ ให้เขาสวยอยู่บนต้น บุญสำเร็จได้ด้วยจิตของเรานะคะ สวัสดีวันพระค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tip Story นะคะ อนุโมทนาบุญทุกบุญของทุกท่านนะคะ อันนี้เป็นดีปลีด่าง ปลูกไว้ในกระบะนะคะ กระบะสี่เหลี่ยมยาวๆ กระบะสี่เหลี่ยมยาวๆ มีกิ่ง มีกิ่งต้นโสมไทยอยู่ในนี้ด้วย อันนี้กิ่งเป็นกิ่งโสมไทย ปลูกง่าย ต้นดีปลีด่างนะคะ อันนี้เป็นสมุนไพร ดีปลีเขียว ดีปลีด่าง มี เมล็ดของต้นฟ้าทลายโจรมาร่วงงอกอยู่ในนี้อีก พึ่งพาอาศัยกันเป็นสมุนไพรเหมือนกัน นี่นะคะ ดีปลีด่าง ปกติเราจะเห็นดีปลีใบสีเขียวๆแบบนี้ นี่เป็นพันธุ์ดีปลีด่างค่ะ เป็นสมุนไพรเครื่องเทศของไทย อันนี้พันธุ์ด่างก็เป็นสมุนไพรเหมือนกัน หามาปลูกไว้นะคะ อย่างละต้นละต้นก็พอเดี๋ยวเราก็ เพาะชำได้ ขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ เวลาปลูกจะต้องมีเสาหลัก พอดีอันนี้ไม่ได้ทำหลักไว้ให้เขา เขาจะเป็นเถาเลื้อย เป็นเถาเลื้อยแบบนี้ แต่ละข้อก็จะมีรากพร้อมแตก พร้อมขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่หลักไว้ให้เขา ก็เลยใช้วิธีเชือกผูก ให้เขาไต่เชือกเอา ดีปลีด่าง ใบด่างสวยงาม